รกหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลความสะอาดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปเอา สมุนไพรครับ บอระเพ็ดนะครับ นี่ก็เป็น รางจืดเนาะ แต่วันนี้ผมจะเอาบอระเพ็ดไปตัด เป็นข้อเล็กๆ แล้วก็จะ ผึ่งแดดไว้สัก 3-5 แดด แล้วก็จะ แช่ด้วย น้ำผึ้งเดือน 5 เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ อ๋อขาดอะไรแท้ ต้องได้ เดี๋ยว เอาไปเก็บไปก่อน เดี๋ยวจะหาให้ครบสัก หม้อหนึ่งเนาะ แถวนี้อะไรมีเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวเอาแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันรก เดี๋ยวคนถ่ายจะ ให้กำลังใจคนถ่ายหน่อย ดูแลคนถ่ายหน่อย นี่ครับ หลังจากเก็บมาแล้วก็มาตัดเป็นข้อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ล้างด้วยน้ำเกลือ สักน้ำหนึ่ง แล้วก็จะ ผึ่งเขาไว้ ให้เขาสลดเนาะ ให้เขา ยุบตัวลง สัก 3-5 แดด แล้วก็จะดอง ก็เนี่ย ตัวนี้กินหมดแล้วนะครับเนี่ย นนยังไม่ได้กินครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ บอระเพ็ด แช่น้ำผึ้งครับ ดูแลสุขภาพไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ